สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆแบบนี้หน่อยนะครับมาพูดข่าวคราวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหน่อยนะครับก็ว่ากันไปนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยบอกว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากกว่า UCL นะครับ UCL ก็คือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นแหละครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมองว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับพาทีมเรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษมาแล้ว3สมัยครับและฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาก็มีโอกาสดีที่จะทำได้ครับโดยเกมสุดท้ายขอแค่เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าครับก็จะการันตีป้องกันแชมป์ทันทีนะครับ อย่างไรก็ตามครับในศึกแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ต้องรอต่อไปนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ยแพ้กับเรอัลมาดริดครับตกรอบรองชนะเลิศนะครับ เมื่อเปรียบเทียบความยากในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็บอกว่าผมคงต้องบอกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากกว่านะครับ มันต้องผ่านการเล่นหลายๆนัดหลายๆสัปดาห์นะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับต้องผ่านช่วงเวลาที่ดีและแย่หลายๆสถานการณ์ต้องการกับคู่แข่งนะต้องเจอกับคู่แข่งที่ยากนะครับในแต่ละแมตช์ มันเป็นอะไรที่น่าอิ่มเอมใจมากๆในทุกวันนะเมื่อคุณสู้เพื่อพรีเมียร์ลีกและประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดมันทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากๆครับเรามีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นเมื่อคุณชนะนะฮะ เมื่อคุณชนะเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้คุณซ้อมสนุกมีบรรยากาศและอารมณ์ที่ดีมันไม่เหมือนใน FA ครับหรือเกมเกมเดียวนะฮะ ผมไม่รู้นะผมไม่ได้รู้เลยผมไม่ได้บอกว่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันไม่ได้สำคัญนะเราอยากได้แชมป์มันมากก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอยากได้มากเราต้องการมันนะครับเรารักมันเราอยากไปปารีสในเกมนัดชิงก็คือในสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นนัดชิงนะครับแต่การชนะในเกมลีก38นัดเนี่ยมันไม่เหมือนกับการเล่น6นัด8นัดหรือ9นัดนะฮะ ผมชอบมันนะมันชอบมันมาเสมอตั้งแต่เป็นนักเตะและการคว้าแชมป์ลีกเนี่ยมันสุดยอดมากนะมันยอดเยี่ยมและตอนนี้เนี่ยเราก็ใกล้ทำได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือการให้สัมภาษณ์ของโจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับที่บอกว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากกว่าการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โอ้โหก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับแมตช์ในวันพรุ่งนี้ครับจะหมู่หรือจะจ่า โอ้โหแชมป์จะอยู่ที่ไหนครับระหว่างแอนฟิลด์กับเอติฮัดสเตเดียมนะครับพรุ่งนี้แต่เหมือนว่า ถ้วยแชมป์เนี่ยจะไปรออยู่ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับของจริงและของแล้วเขาเรียกว่าอะไรถ้วยสำรองนะครับถ้วยสำรองของแชมป์เนี่ยก็จะมีที่แอนฟิลด์อีกที่หนึ่งนะครับก็จะมี2ที่ก็คือพรุ่งนี้นะฮะแต่ของจริงจะไปอยู่ที่เอติฮัดนะครับเพราะว่า แมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์มากกว่าลิเวอร์พูลนะครับต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับแชมป์ในวันพรุ่งนี้ครับตัดสินแล้วนะครับวันพรุ่งนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับใครจะ win ใครจะ fail มาดูกันนะฮะ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นๆนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในช่วงดึกครับจัดไป